ผลิตภัณฑ์ชุมชน สินค้าชุมชน แล้วก็ยังมีโอท็อปนะครับ มีผลผลิตทางการเกษตร แล้วก็สินค้าเกษตรแปรรูปของผู้ประกอบการในพื้นที่ภาคเหนือ ถูกนำมาจัดแสดงในงานของถูกขายฟรีของดีพาส่งออก ที่องค์การตลาดเขาร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเนี่ยจัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อสร้างโอกาสในการเพิ่มตลาดแล้วก็ขยายตลาดสู่ระดับนานาชาติครับในงานนี้ยังมีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือว่า เอ็ม โอ ยู ครับ เป็นโครงการสนับสนุนสินค้าเกษตรของไทย ด้วยฐานข้อมูลทางการเกษตร และฐานข้อมูลด้านการตลาด หรือภาษาอังกฤษย่อว่า ดี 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 เพื่อผนึกกำลังระหว่างภาครัฐเอกชน ประสานความร่วมมือ สนับสนุนและก็ส่งเสริมให้ผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆ มีช่องทางการค้าทั้งในประเทศแล้วก็ส่งออกไปยังต่างประเทศรวมทั้งจะผลักดันสู่การพัฒนาให้มีประสิทธิภาพและคุณภาพสร้างรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืนให้กับคนที่เป็นผู้ประกอบการครับ
เราตั้งเป้าหมายว่าจะพัฒนานะครับให้คุณภาพสินค้าเราสามารถส่งออกได้จริง และเมื่อส่งไปแล้วก็ต้องขายได้จริงด้วย นะครับ ขายแล้วมีกำไรก็จะเป็น เป็น คล้ายๆกับเป็นตัวแทนหรือเป็นเป็นผู้นำทางบุกเบิก ให้ทุกคนร่วมพัฒนาสินค้าไทยให้ก้าวสู่ โลกครับ
ผมเชื่อว่าผู้ผลิตสินค้าในจังหวัดเชียงใหม่เราเนี่ย ผลิตสินค้าได้ดี มีเยอะนะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะไปส่งไปที่ไหนนะครับณวันนี้มันมันก็ถือว่าเป็น ที่ที่องค์การตลาดเนี่ยมาเปิดเปิดเปิดงานในวันนี้นะครับเป็นช่องทางในการที่จะทำให้ผู้ผลิตเนี่ยสามารถที่จะส่งสินค้าไปต่างประเทศได้ครับ
โดยตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า องค์การตลาดมีการจัดงานของถูกขายฟรีของดีพาส่งออกอย่างต่อเนื่องนะครับ เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการของไทยเข้ามาร่วมงานสัมมนาถ่ายทอดความรู้ด้านการตลาดต่างประเทศ จากวิทยากรที่มีความรู้และก็ความชำนาญด้านการส่งออก เพื่อสนับสนุนสินค้าไทยให้ไปไกลระดับโลก แล้วก็ให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเป็นตัวประสานระหว่างเจ้าของธุรกิจและผู้ส่งออกของประเทศต่างๆด้วยครับนอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้มีการจับคู่ธุรกิจอันนี้สำคัญมากนะครับสำหรับคนที่ผ่านการคัดเลือกสินค้าเพื่อที่จะจำหน่ายไปยังประเทศต่างๆหลายประเทศเลยคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นตุรกีมาลดีฟฟินแลนด์ออสเตรเลียนาอูรูโดยโครงการนี้นอกจากจะสร้างความรู้ความเข้าใจช่วยเพิ่มศักยภาพให้กับผู้ประกอบการประชาชนแล้วก็ชาวบ้านกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแล้วก็เกษตรกรรวมทั้งสถาบันการเกษตรสหกรณ์การเกษตรและกลุ่มเปราะบางแล้วครับข้อมูลต่างๆที่ได้เนี่ยเขาจะเอาไปจัดทำเป็นฐานข้อมูลทางการเกษตรแล้วก็ฐานข้อมูลด้านการตลาดจากความต้องการซื้อขายสินค้าเกษตรในอนาคตอีกด้วยนะครับดังนั้นถ้าประเทศไหนต้องการสินค้าอะไรก็จะมีฐานข้อมูลในการที่จะเก็บเอาไว้แล้วก็ใช้ในการเป็นแนวทางเพื่อที่จะส่งเสริมการผลิตต่อไปในอนาคตนั่นเองครับ